รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอยเร็วข้าวแกง
ยี่สิบบาท ตลาดสดพระรามสี่วันนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวแกงใต้วัดตะพานใส่ถุงยี่สิบบาทจริงเหรอ
ใช่สิบบาท ยี่สิบบาทใส่ถุงแล้วก็ใส่ถ้วยด้วยลูก
กินร้านใส่ไปกับข้าวก็ยี่สิบใส่ถุงก็ยี่สิบบาท
ใช่ ใช่
จะสั่งใส่ถุงหรือสั่งกินที่ร้านเขาก็ตักเริ่มต้น ยี่สิบ บาทจริงๆค่ะ วันนี้เจ๊บุโกะพาคุณผู้ชมมากินข้าวแกงที่ว่ากันว่าถูกที่สุดในตลาดใต้ทางด่วนดินแดง ติดกับวัดตะพานค่ะ ถามคนแถวนี้รู้จักร้านข้าวแกง ยี่สิบ อยู่ตรงไหน ทุกคนก็ชี้มาที่นี่เลย ร้านบ้านกุญชานข้าวแกง ยี่สิบ ของป้านะคนนี้ที่ทำถึงสุดๆ ตักกับข้าวจานละ ยี่สิบ บาท ให้กินแบบจุกๆ
ตรงนี้ก็ยี่สิบบาทหมดเลยลูก
ยกเว้นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ชิ้นๆอย่างนี้กี่บาท
ใช่ สี่สิบบาทสะโพกมัสมั่น
แล้วปลาล่ะ
สี่สิบบาทตัวละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นข้าวแกงเป็นกับข้าวยี่สิบบาทไหนตักให้หนูดูสักสามสี่อย่างสิว่ายี่สิบบาทมีอะไรบ้างอ่า
ยี่สิบบาทใช่ ได้ อันนี้ราดข้าวนี้ใช่ไหมจ๊ะเอากับอะไรจ๊ะ
สี่สิบบาทก็มีข้าวราดหนึ่ง
ไข่ไข่ต้มเป็นไข่ต้มยำมะตูมของไอเป็นไข่เป็ดจ้ะเนี่ยค่ะสี่สิบบาท
ลูก สี่สิบบาท
แต่ว่าข้าวเนี่ยพี่เขากินข้าวน้อยคนนี้เขาลูกค้าประจำ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ากินข้าวเยอะก็ตักข้าวเต็มจานได้เลย
ได้
กับข้าวราดสองอย่างสี่สิบ
ใช่ข้าวก็คือหนูจะกินเยอะขนาดไหนกินเอาเลย
ตักได้เลย
ใช่จะเอาจุกเอาไม่จุกได้เลย
ราดสี่สิบ อืม
ข้าวล้นจาน สิบ บาท กินไม่อิ่มขอเพิ่มได้ ถึงว่าเป็นขวัญใจคนทุกกลุ่ม แหมแหมใครๆก็อยากจะกินของดีของอร่อย ในราคา safe safe ยุคนี้ของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงค่ะคุณ ถูกและดี นี่สิเก๋
ยี่สิบบาทขายอย่างนี้เลยนะ
ได้ลองดู
สีดีน้ำปลาพริกต้องมาหน่อยอืม
ใช่
อืมไปได้แล้วเนี่ย
เอาแค่พอกินได้อะลูกเพราะว่าจะให้ถูกปากทุกคนก็คงจะยาก
กูบอกว่าใช้ได้เลย ข้าวโคตรดี ข้าวหอมมะลิโคตรดี
ใช่
ตักไม่อั้นด้วย
ใครใครอยากกินซูดว่าเอาไปเงี้ยป้าเติมข้าวหน่อยเอามาเติมไหมลูก
อืม แกงไตปลา
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณ
แกงไตปลาที่ถูกต้องอันนี้รสชาติต้องอย่างนี้ มา ผัดพริก
ผัดพริกอ่อน
ผัดพริกอ่อนหน่อย
บ้านบ้านกรุงเทพเขาจะเรียกผัดพริกหยวกใช่ไหมแต่
ใช่
เรียกผัดพริกอ่อน
อืม คุณผู้ชมจ๋า มีฝีมือ ไข่พะโล้ต้องชิม
ลองดูลองดู
สู้พี่เอสุภาชัยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกอันนั้นต้องยกให้เขา
อืม
ยี่สิบไข่ใช้แต่ไข่เป็ดนะลูก
เออแต่ไข่พะโล้ยี่สิบบาทใช้ไข่เป็ดก็หาไม่ค่อยได้นะ
ไข่เป็ดอย่างเดียวที่ร้านใช้ไข่เป็ดเดียวเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันอร่อยกว่ามันแพงกว่ากันหน่อยก็ให้เด็กๆได้กินบ้าง
หวานหอมเจ๊งๆเหมือนกินตอนเด็ก อ่ะปลาตามรสหน่อยกี่บาทนะ
ห้าสิบลูก บางวันอาจจะมีห้าห้าถ้าตัวเกือบโล ตัวแปดขีดก็อาจจะมีห้าสิบห้าบาทบ้างอันนี้อันนี้ไซส์ประมาณหกขีดก็
ปลาอะไรนี่
ปลานิลจ้ะ
อืม
ปลาราดพริกตัวกำลังกินพอดีอิ่ม ห้าสิบบาทคุณพระป้าไม่คิดค่าน้ำมันที่ราคาแพงเอาแพงเอาเลยหรอกคะเนี่ยไหนจะค่าเครื่องราดพริกอีกส่วนพะโล้ไม่คิดค่าแก๊สต้มไข่บ้างหรืออย่างไร
อย่ามาถามว่าอันนี้ป้าได้กำไรกี่บาทอันนี้ป้าได้กำไรกี่บาทอันนี้ป้าได้กำไรกี่บาท
อืม
เอาเป็นว่าเฉลี่ยกันดีกว่า
อยู่ได้อ่ะ
ใช่ จะเอาแต่ของถูกๆมาขายให้เด็กๆก็ไม่ได้เราสงสารนะเด็กๆเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะ
อืม
จะกินเอาแต่ของถูกๆมาขายก็ไม่ จะกินอะไร
แต่ของป้า คุณภาพดีเลยนะ
ใช่
เนื้อหนังจับต้องได้เลย
คือไอ้พวกนี้ของป้าเนี่ยแกงว่าแกงอะไรก็ตามแต่ป้าไม่ใส่กระดูกเลยเมนูประมาณ
อร่อย
สี่สิบสามอย่างตอนนี้จ้ะ
ที่สำคัญนะป้าเป็นคนเลิศอ่ะ
นี่ว่าถูกแล้วช่วงที่ปณะขายแรกๆราดข้าวจานละยี่สิบห้าบาทโอ้โหลูกค้ากำไรสุด
สมัยก่อนแรกๆขายกับข้าวหนึ่งอย่างยี่สิบห้าบาทราดข้าวนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็ ขอขึ้นเป็นสามสิบเพิ่มห้าบาท
อืมสิ่งหนึ่งนะที่บุโกะรับรู้ได้เลยคือความใส่ใจอย่างเช่นเนื้อสัตว์เนื้อหมู เครื่องในไก่ไก่ไข่พะโล้ผัดพริกอ่อนปลาอะไรแล้วแต่บุโกะว่าคุณภาพคุ้มราคามากๆเลยในภาวะแบบนี้มันฝืดเคืองนะบางคนกำร้อยนึงเนี่ยเขาต้องใช้ทั้งวันเรารวมค่ารถด้วยสำหรับตัวบุโกะเองนะถ้าบุโกะ เป็นพนักงานออฟฟิศซึ่งวันวันนี้ถึงบอกว่าไม่ใช่จำเป็นต้องพนักงานออฟฟิศเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละก็อยากอยากกินของอร่อยแล้วของราคาดี ถ้าเรามีนะสามสิบสมมุติ ผัดกะเพราจานใหญ่ๆอย่างเงี้ย และข้าวอีกสิบบาทกับข้าวยี่สิบข้าวสิบบาทสมมุติตักคุณภูเลยนะ
ใช่
กินคู่กันอย่างเงี้ยเธอ อิ่มคุ้มหนึ่งเย็นเลยนะ สามสิบบาท และถ้าเกิดสมมติว่าเอาล่ะขอกลับบ้านอีกสักถุงหนึ่ง กับข้าวยี่สิบข้าวสวยใส่ถุงอีกสิบบาทป้าขอเต็มๆเดี๋ยวจะกลับไปกินตอนเย็น
ได้ไม่มีปัญหา
เบ็ดเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยหกสิบบาทค่ารถไปกลับ สี่สิบจากการทำงานกรุงเทพเนี่ยหนึ่งร้อยบาทรวมค่ารถด้วยเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆวันนี้บุโกะต้องขอบคุณแทนคนแถวนี้เลยนะแล้วก็ขอบคุณแทนเด็กมหาลัยพนักงานออฟฟิศผู้ใช้แรงงานเลยที่ ทำอาหารอร่อยอร่อยคุณภาพดีๆแบบนี้ให้ทานบุโกะพูดเลยนะคุณผู้ชมอร่อยไม่อร่อยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยลิ้นของใครของมันแต่สำหรับบุโกะคุณภาพคุ้มราคาหาแบบนี้เนี่ยดูทุกโต๊ะที่เขาตักอ่ะเขาตักเข้ากันหมดเลยไม่ใช่ว่ามามาจากรายการปุ๊บแล้วเอาหน้าไม่ใช่
กดไลค์ให้เจ๊บุ๊กรัวๆพูดได้กระแทกใจเจมากๆส่วนป้านะไม่ต้องกดไลค์แต่เอาใจไปเลยจ้า
อยู่ๆมาขายข้าวแกงถ้วยละยี่สิบบาทได้ยังไง
จริงๆแล้วว่ามันขายที่อื่นก่อนมาก่อนที่จะมาขายที่นี่
พี่ขายที่ไหนมาจ๊ะ
ขายอยู่ที่โคราช
อ้าวแล้วอยู่ๆมาขายที่กรุงเทพได้ยังไง
ก็คือมีปัญหาที่โคราชคือโดนโกงบ้างมีปัญหาชีวิตนู่นนั่นนี่ทำให้ตัวเองแบบว่าเกือบจะฆ่าตัวตาย ไม่มีที่ไปมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าเหลือแค่นั้นแล้วก็หนี้หนี้ตอนนั้นมามีเกือบสี่แสน
อืม
เขาเป็นคนขยันและเป็นคนดีดูแลลูกเราได้ผมว่าภูมิใจมากครับกับเขาครับ
แฟนก็พาไปจดทะเบียนเลย
หาถ้าไม่ได้เขานี่พี่มันจะอยู่ตรงไหนนะ
ถ้าไม่ได้เขาเหรอไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่นอน
ใครกำลังตกงาน คุณอย่าเพิ่งท้อป้านะคนนี้แหละจะมาสอนช่องทางทำเงิน
มาเถอะสอนให้ฟรี
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ปัญหาชีวิตตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้วอยู่โคราชขายดีมาก
อ่าฮะ
แต่ว่าหุ้นส่วนขัดแย้งกันก็เลยได้เลิกทำทีมก็จะมีภาระผูกพันที่เราต้อง
อืม อืม
เราต้องยอมคือออกจากโคราชเนี่ยเมื่อปีหกสาม
หกสาม
หกสามไม่มีที่ไปมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าเหลือแค่นั้นแล้วก็หนี้
อืม
หนี้
นี่มีเยอะไหม
หนี้ตอนนั้นมามีเกือบสี่แสน
ก็ถือว่าเยอะ
เยอะ
แล้ว
เยอะค่ะทีนี้ก็ ไม่มีตังค์
อืม
เอ่อเพื่อนเพื่อนรักตั้งแต่เรียนสมัยมัธยม อยู่ระยองนางก็บอกว่าไม่เป็นไรมึงกูส่งค่ารถให้มึงห้าร้อยนั่งรถไประยองไปอยู่กับเพื่อนช่วยเพื่อนขายของก็
อืม
เปิด เฟซบุ๊ก เรื่องดูไปเจอเพื่อนเก่าไม่มันมันไม่เชิงเพื่อนเก่าเคยเห็นกันสมัยที่เรียนมหาลัยก็เห็นเห็นกันก็ทักกันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับเราได้เล่าเล่าความทุกข์ให้เขาฟังก็คือสามีคนปัจจุบัน
อืมอืม รู้จักกันว่ากันเถอะแล้วมีเฟซกัน
ใช่ใช่ ไม่มีเห็นกันเลื่อนกันแล้วเห็นฟีด
เอ้า
ทำไมผู้ชายคนนี้หน้าคุ้นๆเออไม่รู้จะคุยกับใครฉันหาคนคุยมากเหมือนจะบ้า
เออ อืม
เพราะว่ามันมันท้อเขาก็เลยบอกว่าสวดมนต์นะ
อืม
ให้ลองดูซิ ใจเย็นๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปก็ทำงานช่วยเพื่อนเพื่อนก็ให้วันละร้อยสองร้อย
เพื่อนที่อยู่ระยอง
ใช่ดีมากมากแล้วก็ให้แล้วก็เก็บเก็บตังค์ได้ประมาณสัก
อืม
สองสามพัน
อ่าฮะหลังจากนั้น
แฟนก็เลยบอกว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
อ่า
มาลองมาอยู่กรุงเทพไหม
อืม
ก็บอกว่าจะไปทำอะไรล่ะตังก็ไม่มีก็มามาอยู่กับเราก่อนก็ได้
เออรู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก ไม่นานชวนมาเลยมาอยู่กรุงเทพด้วยกันก่อน
มาลองไม่มี
ยังไม่ได้เป็นแฟนด้วยตอนนั้น
ไม่ไม่
เออ
จากความบังเอิญที่ปานะเลื่อนฟีด เฟซบุ๊ก มาเจอคุณพี่กุญชานในวันนั้นก็กลายเป็นบุพเพให้ทั้งคู่กลายมาเป็นคู่ชีวิตซึ่งหลังจากถูกชวนให้มาอยู่กรุงเทพเพราะอยากช่วยเหลือปานะก็ไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเพื่อชีวิตนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างค่ะ
แล้วมาอยู่กรุงเทพทำอะไรตอนนั้น
ก็บ้านก็เป็นห้องแถวเนาะเราก็ก็พี่เขาก็เช่าอยู่เขาก็มีพ่อแม่อยู่มีโต๊ะพับตัวหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า อ่า
เรามีความรู้มีฝีมือ
อ่าค่ะ
ก็เปิดหน้าบ้าน
อ่าฮะ
ขายข้าวกล่องฟิวชั่นธรรมดาเพราะเราถนัด
ข้าวกล่อง อ่า
ก็ทำไปเลยนู่นนั่นนี่วันละห้ากล่องหกกล่องพอได้
กบกับแก๊บแก๊บ
ใช่
แล้วมาเป็นแฟนตอนกี่วันกี่เดือนกี่ปีมาเป็นแฟนกัน
โอ้ ก็ไม่นานเพราะว่าคำคอรหามันก็จะดูแบบมาทำไมอะแล้วคนนี้ค่ะ
มาอยู่บ้านเขาเฉยๆมาอยู่บ้านผู้ชายเฉยๆเป็นอะไรกัน
เป็นอะไร แฟนก็บอกว่าเป็นภรรยาผมแฟนก็พาไปจดทะเบียนเลย
เออ หา
พี่กุญชานเขาก็เป็นพ่อไม้เลี้ยงลูกสาวสองคนแล้วก็ดูแลพ่อแม่อีกก็ได้ปานะเนี่ยแหละมาเติมเต็มช่วยดูแลครอบครัวแล้วก็ช่วยกันทำข้าวกล่องขายหน้าบ้านกับลูกๆขายดีไม่พักยอดทะลุวันละสองร้อยกล่องก็มีก็คนมีรถมือทำอะไรก็ขายได้
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแม่จ๋า
คือเรื่องของเรื่องมันเข้าหน้าฝน
อ่าฮะ
แล้วเรานะเรานะเวลาจะไปขนของไปขายเราใช้มอเตอร์ไปมอเตอร์ไซค์ก็แบกกันไปสองคนผัวเมียแล้วบางทีแฟนน่ะไปทำงานเราก็ต้องแบกเอง
เออ จ้า แล้วเอาทุนรอนที่ไหนมาขายมาเปิดร้าน
สมบัติของเขาชิ้นสุดท้ายที่มีก็คือมอเตอร์ไซค์
พี่พี่เป็นคนน่ารักนะเนี่ย
ให้ทุกอย่างเลยเขาเราก็ถามว่า
พี่โชคดีนะเนี่ย
โชคดีมากโชคดีมากเลย
เออถ้าไม่ได้เขานี่พี่มันจะอยู่ตรงไหนนะ
ถ้าไม่ได้เขาเหรอ ไม่รู้เลย
ถ้ามันไม่มีเขาพี่ดูถามหน่อยเป็นไงบ้าง
คุณอาจจะร้องไห้ ไม่มีเขาเหรอที่ไม่ออก ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่นอน ไม่รู้จะไปอยู่ไหนกลับบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหากับพี่พี่น้องๆที่บ้าน ก็เลยแล้วมันเป็นสมบัติของเขาชิ้นท้ายใช่ไหม เราก็ถามว่ามั่นใจไหม
จะเอาโทรศัพท์เอาจะเอาเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำให้เรามั่นใจไหม
ใช่มั่นใจไหมว่าเราจะทำได้เขาบอกว่าไม่มีจะเสียคุณ ก็ลุยเลย
เมื่อตัดสินใจเอามอเตอร์ไซค์ไปเข้าไฟแนนซ์ซึ่งตอนนั้นได้เงินมา สามหมื่นแปดพัน ค่ะเพื่อเอาเงินมาเปิดร้านข้าวแกงซึ่งพี่กุญชานเห็นว่ามันเป็นโอกาสเพราะปณะน่าจะทำได้ก็ไม่ลังเลที่จะช่วยแล้วก็ลุยเลยนี่แหละนะอานุภาพของความรักมันดีอย่างนี้นี่เอง
ไปเจอเขาในเฟซ
ครับ
ไปคิดยังไงไปชวนเขามาอยู่ด้วยอ่ะ
เอ่อจะช่วยเขาว่าเพื่อเขาอะแย่มากตอนนั้นคือเขาไปอยู่กับเพื่อนโดยที่แบบลำบากมาก
ลำบากไม่มีตังค์เลย
ใช้ชีวิตแบบว่าแบบอยู่กับด้วยไปอาศัยครอบครัวเพื่อนเขาอยู่
เพื่อน เกรงใจเพื่อนด้วยเพื่อนเป็นคนดี
ผมตอนแรกอะผมก็วางแผนว่าเดี๋ยวให้เก็บตังค์สักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวว่าจะมาหาที่เช่าเรามองที่เช่าไม่ให้เขาแต่ไปมาๆรู้สึกว่าทางบ้านทางเพื่อนเขาเริ่มมีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่างั้นคุณมาเลย
อ๋อ
มาอยู่บ้านผมก่อนเลย ผมก็แบบตัดสินใจว่ามาเลย มันก็มาค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วค่อยมาคุยกันว่าเอายังไง
อืม แล้วอยู่พี่ตัดสินใจพาเขาจดทะเบียนสมรสเลยพี่คิดอะไรอยู่ถามผู้ชายก่อนนะเราต้องถามผู้ชายค่ะเรื่องพวกนี้
คือครับครับ ผมอ่ะไม่ไม่เออห่างจากไม่มีครอบครัวมานานแล้วผมก็เลยคิดว่า เขาเป็นคนขยันและเป็นคนดี
อืม
แล้วก็ว่าเป็นคนที่แบบดูแลลูกเราได้
ทำมาหากินตั้งแต่พี่ผู้หญิงมาอยู่เข้ามาในชีวิตพี่ชาญเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ ชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนไปจากที่แบบว่าผมเมื่อก่อนเนี่ยทำงานแล้วก็แบบว่าทำงานปกติเลิกงานแล้วก็นอนแล้วก็ปกติเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลิกงานแต่ต้องไปตลาดต้องต้องมีเวลากับงานมากขึ้นนอนน้อยลงแล้วก็มีเป้าหมายมากขึ้นว่าตอนนี้เรามีรูปแบบของร้านแล้วเรามีเริ่มทีละนิดทีละทีละก้าวทีจากร้านร้านเอ่อร้านแผงลอยจากร้านนี้จนมาเป็นร้านอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมว่าภูมิใจมากครับกับเขาครับ
ไม่เคยพูดนะ
ครับผมเป็นคนไม่ค่อยพูด
เออ เป็นคนไม่ค่อยพูดพูดน้อยต่อยหนัก
ไม่พูด โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้รายการนี่ไม่ได้พูดนะเนี่ย
เอออ่ะพี่ก็ได้รู้แล้วเขาเป็นห่วงเรา
ในความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเลี้ยงลูกมาได้ดี
ครับ
มากแล้วลูกสองคนเนี่ย เข้ากับเราได้ดีเรียกเราเราก็ไม่คิดว่าเด็กคนนึงเนี่ยเขาโตเป็นสาวแล้วสวยๆเนี่ยจะมาเรียกเราว่าแม่
อืมวันนี้เขาเรียกเราแม่เรารู้สึกไง
ลูก ใช่เพราะลูกสองคนเนี่ยอยู่กับอดีตสามีเขาก็ห่างกับเราไปเราไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดลูกเขาก็เหมือนมา มาเติมเต็มแล้วก็เป็นเด็กดีแบบ
เติมเต็ม
ที่ไม่ต้องร้องขอเวลาเราเห็นว่าแม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรจะซื้อยาดูข้าวดูทุกอย่างเหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าใช่
ลูก คนในครอบครัวของเรามาช่วยเราด้วยไม่ต้องไม่อายไม่อะไรเลย
ใช่ ไม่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 เลยน้องน้องน้องมาช่วยแบบเต็มใจ
อืม
ป้านะบอกว่าโชคดีมากที่ได้อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นของพี่กุญชาญค่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ได้ทั้งความรักความเมตตา ที่ไม่คิดว่าชาตินี้จะหาได้จากที่ไหนอีกแล้ว และเมื่อตัวเองพอมีกำลังก็ขอเป็นผู้ให้บ้างค่ะ ช่วงหน้าใครกำลังตกงาน เจอทางตันไม่รู้จะทำอะไร คุณอย่าเพิ่งท้อ และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะป้านะคนนี้แหละจะมาสอนช่องทางทำเงิน จากน้ำยำสูตรเด็ด เอาไปทำกินได้ทำขายมีรวยอ่ะเพราะโคตรแซ่บค่ะ และซอสผัดสูตรสำเร็จที่บางคนไปเสียเงินเรียนเป็นพันเป็นหมื่น วันนี้ป้านะแจกฟรี ช่วงหน้ามาดู
โอ้โห นี่ก็ได้น้ำยำน้ำจิ้มแล้วเนี่ยอ่า
อันนี้ยำได้ทุกอย่างเลยมาเถอะสอนให้ฟรีใครอยากเรียนข้าวแกงนะคะใครอยากรู้อยากเรียนสูตรซอสต่างๆมา
มาหาป้าได้เลย
มาเลยฟรีเลี้ยงข้าวด้วยทุกวันก่อนออกมาขายของ
วัด หัวตะพาน
กราบเท้าทุกวันสามีเราดีที่สุดในวันที่เราแย่ที่สุดรักพ่อนะ
อ่า
รักแม่ไหมเนี่ย
รักรักรัก
โอ้ย
เอ่อ ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย พริกไทยตราไร่ทิพย์ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ร้านคุณชาญข้าวแกง ยี่สิบ ขายสารพัดข้าวแกง เริ่มต้น ยี่สิบ บาท ข้าวตัก สิบ บาทกินให้อิ่มค่ะ ไม่อิ่มขอเติมได้ และนอกจากข้าวแกง คุณคะก๋วยเตี๋ยวก็น่าอีทมาก ตามสั่งก็มี เอาใจลูกค้าสุดๆ อยากกินอะไรบอกป้านะจัดให้ แต่วันนี้ขอเอาใจแฟนรายการตลาดสดพระรามสี่ ด้วยการแจกสูตรน้ำยำโคตรแซ่บให้เอาไปทำกินทำขายกันได้ตามใจโลด
วันนี้จะมาสอนทำสองสูตรก็คือสูตรอะไรบ้างจ๊ะ
มีน้ำยำอเนกประสงค์ลูก อันนี้ยำได้ทุกอย่างเลย
อ่า
จะยำจะจิ้มเอาแล้วแต่สะดวก
จ้า อ่า
แล้วก็จะมีซอสผัด
ซอสอะไร
คือไปผัดได้ ไปหมักได้นะคะ แล้วก็เป็นเป็นซอสกะเพราได้
ไม่ห่วงสูตรหรอ
มันสูตรไม่อยากให้ตายไปกับเรา
เออ
อยู่มันจะได้มีประโยชน์กับคน
คนอื่นเขาขายสูตรเราแจกเลยวันนี้
โอ้เอาไปเถอะลูก ใครอยากเรียนข้าวแกงนะคะ ใครอยากเรียนข้าวแกง ใครอยากขอคำแนะนำทักมา มาเถอะสอนให้ฟรี
บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ป้านะหมดหนี้เร็วๆนะคะ คนอะไรสวยแล้วยังใจป่าอีก อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมป้านะเสิร์ฟเลยจ้า ใส่อะไรใดๆว้ามา
อันอัตราส่วน
อัตราส่วนยังไงอ่ะ
อัตราส่วนนี้ทุกอย่างก็สองขีดหมดเลย ยกเว้นน้ำตาลเพิ่มไปอีกขีดหนึ่ง
ถ้าเกิดสองก็คือสองหมดยกเว้นน้ำตาลเพิ่มเป็นสาม
ใช่ เพิ่มตามความชอบ ใครชอบหวานเพิ่มหวาน
อืม
แต่ของป้าเนี่ยไม่ค่อยหวาน ก็จะใช้ประมาณนี้
อ่า โอเคอ่ะเริ่มเลย
อ่ะ เริ่มเลย
เริ่มเลยป้านะบอกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ไปรวมกันค่ะหนูลูก
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง
โอ้โห นี่ก็ได้น้ำยำน้ำจิ้มแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าอ่อนอะไรก็แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะปรุงเอา แล้วแต่ชอบ อันนี้มันจะเผ็ด
ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้เลย
น้ำลายไหล
มันหอมสับปะรดจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
Confirm ให้ป้านะอีกเสียงค่ะว่าแซ่บกรีดแซ่บจริง แต่ใครไม่กินเผ็ดลดพริกลงได้ เพราะสูตรของป้านะจัดนิดหนึ่งค่ะ สูตรนี้ป้านะบอกว่าเก็บในช่อง freeze ได้ สามถึงหก เดือน แต่ถ้าเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาอยู่ได้ หนึ่ง เดือนค่ะ อ่ะ คอมเมนต์บอกมาต่อซอสผัดเลยป้า พร้อมจดสูตรแล้วป้านะก็จัดให้ ส่วนประกอบสีดำสามขีด ส่วนสีขาวใช้สี่ขีดค่ะ เริ่มที่ซอสปรุงรส แล้วแต่ชอบจะฟ้าอะไรก็ได้ ซีอิ๊วขาวสูตรไหนก็ได้ตามสะดวก ต่อมาก็คือซีอิ๊วดำค่ะ เป็นซีอิ๊วดำปกติ ห้ามใช้ซีอิ๊วดำหวานเด็ดขาด เพราะเรามีน้ำตาลอยู่แล้ว น้ำมันหอยก็แล้วแต่ชอบ
น้ำตาลสี่ขีด
น่ารักรู้รู้รู้ชัดรู้จริง
เอ อ และอันนี้คือ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
จะน้ำเปล่ายี่ห้ออะไรก็ได้ <laughs> น้ำเปล่าในใส่สี่ขีดเท่ากับน้ำตาล
เออ
น้ำเปล่ากับน้ำตาลเท่ากัน
จำไว้แค่นี้
เพราะว่ามีเพื่อนขาวแค่สองอย่าง
ใช่คือน้ำตาล
สีขาวสองอย่างคือเท่ากัน
ขาวก็สี่ขีด
ใช่ถ้า
มากกว่าเพื่อนหนึ่งขีดอ่ะ
ใช่ถูกต้องอ่าใส่ลงไป
ไม่เห็นใส่พริกไทยเลยอ่ะ
ไม่ใส่เพราะว่าเผื่อบ้านไหนเขาไม่กินบ้านไหนแพ้บ้านไหนมีเด็กไปใส่เพิ่มเอาคนให้มันละลายก่อนแล้วก็ไปตั้งไฟ
เอาเหรอ ค่ะ เคี่ยวนานไหมจ๊ะแม่
ไม่นานลูกแป๊บเดียวคือเมื่อกี้ที่เราคนน่ะมันละลายแล้วใช่ไหมคะเราแค่ต้องการให้มันสุกคนไปเรื่อยๆใช่เนี่ยเนี่ยก็จะจะเดือดแล้วมันเริ่มมีฟองปุ๊บปิดปุ๊บปิด
จะได้เป็นการถนอมเอาไว้เก็บไว้ใช้ได้นานๆ เอาเราดูเห็นสีมันจะเปลี่ยนนิดนึงเนาะถ้ามันสุกอ่ะ
ใช่มันจะมันจะ
ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
ใช่มันจะไม่ดำเท่านั้น
อ่า
อ่ะพอพอแล้วแค่นี้แหละ ปึ๊บปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งตักอย่าเพิ่งรีบตักเพราะถ้าเราตักตอนที่เขาเย็นแล้วเนี่ยมันจะตักง่าย
อืม
ฟองมันจะเป็นเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ตักเลยแค่นี้เองค่ะไปทำได้เลยใครอยากรู้อยากเรียน สูตรซอสต่างๆมันมีอีกเยอะแยะมากมายมา
มาหาป้าได้เลย
มาเลยขับรถมาเลยดินแดงฟรีเลี้ยงข้าวด้วย
วัด หัวตะพาน รสจังเลยอ่ะเก๋มาก
เลี้ยงข้าวด้วย
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วค่ะเพราะว่าที่ที่เหลือค่ะมันก็ยี่สิบแล้วค่ะราดข้าวก็สามสิบค่ะ
อยู่กับป้านาครึ่งค่อนวันเราสัมผัสได้ถึงความใจถึงและความจริงใจที่อยากจะให้ทุกคนมีอาชีพจริงๆค่ะเพราะวิชาความรู้ที่มีกับตัวป้านาบอกว่าไม่อยากให้มันตายไปกับตัวเองแบ่งปันให้คนอื่นไปทำมาหากินแกยังจะได้บุญซะอีกแหมฟังแล้วต้องปรบมือค่ะอวยยศให้ป้านะหนึ่งกลุ่มและป้านะเล่าว่าที่ตัวเองต่อลมหายใจมาได้ทำอะไรดีๆแบบนี้ก็เพราะผู้ชายที่ชื่อคุณชาญสุดที่รักคนนี้ล่ะค่ะ
พี่ชายเขาดีกับเราขนาดนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมอ่ะ
รักพ่อนะ
อ่า
รักแม่ไหมเนี่ย
รักรักรัก
โอ้ยเป็นครั้งแรกที่ได้ยิน
เออ รายการก็บังคับให้เขาทำอะไรแบบขอโทษนะนี่รายการชูรักชูรสป่ะคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ที่เนี่ยเป็นคือถามเขาได้เลยคือเป็นต้นแบบของพ่อพ่อกับแม่เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันจนวันนาทีสุดท้ายของชีวิตสิ่งที่ป้าเห็นแม่ทำตั้งแต่เกิดมาคือก่อนจะนอนหรือจะไปทำงานเขาจะก้มกราบเท้า พ่อทุกวัน เนี่ยถามเขาสิว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ทุกวันก่อนออกมาขายของเนี่ยกราบเท้าทุกวัน
ใครจะมองไงก็ช่างไม่สนใจอืม
ไม่สน สามีเราดีที่สุดในในวันที่เราแย่ที่สุด
อืม อืมเป็นเทคนิคของความรักที่เรียกว่าอยู่กันมาแบบนี้แหละมาจะครองชีวิตรักได้และที่สำคัญคืออย่างที่บุ๊กโกะบอกนะสิ่งหนึ่งที่เห็นคู่นี้คือช่วยกันทำมาหากิน
ไป
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะให้รายการตลาดสดพระรามสี่มันล้วงลึกเลย
โอ้ยินดีมาก
ยินดี
อะนะคะ
ยินดีมาก
มากครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเห็นความตั้งใจเห็นถึงรสชาติของอาหารและสิ่งที่สำคัญคือคุณภาพสอดคล้องกับราคา
ครับ ครับ ครับ
ขอให้ร้านนะคะคุณชาญ
ครับผม
อยู่คู่กับบริเวณแถวนี้ไปนานๆ
ครับ
อ่
ขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวจะแวะ
า
มากครับ
มาอุดหนุนบ่อยๆนะคะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
นะค
มากมาก
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบพระคุณที่ที่เห็นร้านเล็กๆมีมีโอกาสได้ได้แบ่งปันทัศนคติได้แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่มันเจอมาจริงๆอย่าท้อ
เออ
ครับผม
อย่าท้อเลยถ้าเกิดวันนี้เราท้ออ่ะ เส้นไทยไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีวันเจอของทุกคนที่เป็นหนี้เหมือนที่ป้าเป็น ไม่ต้องหนีแต่ว่าชะลอก่อนตั้งหลักให้ได้แล้วกลับไปใช้หนี้เขา
อืมซึ่งวันนี้พี่ก็ทำได้นะเหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อีกนิดหน่อย
ปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยตั้งเป้าว่าจะใช้หนี้ให้หมดเลย
หมดต้องหมด
นะ
ต้องหมด
มีความสุขแบบนี้แล้วขอบคุณนะพี่ชาแล้วก็พี่นานะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณ
ค่ะ
เลยคุณผู้ชมค่ะรายการตลาดสดพระรามสี่ของเราเนี่ยถือว่าวันนี้ครบรสจริงๆนะคะได้กินทั้งข้าวแกงอร่อยๆราคาดีสอดคล้องกับคุณภาพนะคะเสาร์หน้าบุโกะจะไปไหนกับรายการตลาดสดพระรามสี่สามารถติดตามได้นะคะเวลาสี่โมงเย็นทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามวันนี้เราสามคนลาไปกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มากนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
โพลิพัทจัดให้